สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องรันจวนเพจท่องเที่ยวและเดินทางนะครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดโขงสุวรรณคีรีนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมศิลปะเรืองแสงนะครับที่วัดโขงสุวรรณคีรีหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าวัดโขงนะครับเดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังนะครับ วัดโขงนะครับวัดโขงสุวรรณคีรีวัดนี้ชาวบ้านเรียกสั้นว่าวัดโขงนะครับวัดนี้อยู่ภายในบริเวณเมืองโบราณบ้านคูคูบัวนะครับ เดิมที่นี่ตรงนี้เคยเป็นเมืองเก่าสมัยธารวดีนะครับและเคยเป็นที่อยู่อาศัยของชาวไทยยวนนะครับ ที่อพยพมาจากเชียงแสนนะครับ มาตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับต่อมากรมศิลปากรนะครับตกแต่งและสามารถให้คนทั่วไปเข้าชมและศึกษาได้นะครับ ใครที่มาแล้วอย่าลืมมาสักการะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งอยู่ด้านหน้าบริเวณวัดนะครับ แล้วก็มีศิลปะเรืองแสงแต่เพื่อนๆจะรับชมได้ก็ตอนประมาณหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับเมื่อแสงพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ และต่อมาในปีพศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับมีพระสงฆ์รูปหนึ่งคือหลวงพ่อธรรมนะครับหรือพระครู สิริธรรมมาพิรักษ์นะครับได้เข้ามาสร้างที่พักและปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับ แล้วเห็นบริเวณนี้คล้ายเนินสูงดินสูงสูงปกคลุมด้วย พันไม้หลากชนิดนะครับจนกระทั่งเข้ามาในปีพศสองห้าศูนย์สี่นะครับทางกรมศิลปากรได้ทำการบูรณะเมืองเก่าคูบัวให้เป็นสถานที่ศึกษา ข้อมูลร่องรอย ความเป็นมาเรื่องราวเมืองโบราณแล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานนะครับ วัดโขงสุวรรณคีรีเคยเป็นดินแดนสมัยธารวดี เมืองที่มากด้วยทรัพย์สิน อยู่ในซากเมืองคูบัว กลายเป็นเมืองร้าง ในขอบเขตดินแดนอาถรรพ์เมื่อครั้งกระนู้นมีชาวบ้าน ขุดเจาะหาสมบัติแต่เจอปูโสมเฝ้าทรัพย์ หรือเทพรักษ์เฝ้าทรัพย์สิน สมบัติล้ำค่า กลายเป็นคำล่ำลือต่างๆนานาไม่มีใครกล้าเข้ามาขุดสมบัติปัจจุบันได้ปั้นรูปปู่โสมเฝ้าทรัพย์ไว้เตือนใจสิ่งลี้ลับเทพรักษ์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เรื่องราวซากเมืองคูบัวยังมีเรื่องราว ก็บริเวณโบราณสถานนะครับก็สามารถเดินรอบๆได้นะครับเพื่อนๆ ก็ที่เพื่อนๆเห็นนั่นก็คือ ร่องรอย เมืองคูบัวนะครับเป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่อยู่ในวัดโขงนะครับ และนอกจากโบราณสถานนะครับ ก็ยังมีกาดวิถีชุมชนคูบัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาตรงกับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีกาดวิถีคูบัว มีร้านค้าต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้จับจ่ายซื้อขายนะครับ แล้วก็ ด้านในนะครับ ก็จะเป็นศิลปะแบบภาคเหนือนะครับ เนื่องจาก ชาวไทยยวนนะครับ ยังคงยึดมั่น ตามประเพณีชาวเหนือนะครับ ดั้งเดิม เช่นการแต่งกาย เสื้อผ้า แล้วก็คำพูดนะครับ ก็บริเวณตรงกาดนะครับ เพื่อนๆ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาแวะนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะครับ เราก่อนที่เราจะได้เห็นศิลปะเรืองแสงนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศก่อนที่จะมีการเรืองแสงอยู่ด้านหลังนะครับ จะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็เป็นลายผ้าของคูบัวนะครับ ถ้าเรืองแสงขึ้นมาจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเราจะอยู่จนกว่าจะเรืองแสงนะครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เรามาตามนัดแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ หกโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปชม ตรง ศิลปะเรืองแสงนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเอากล้องมือถือถ่ายให้นะครับ เพราะว่ากล้องมือถือมันมีโหมดกลางคืนนะครับ ก็จะเป็นวัดเรืองแสงนะครับ ก็มีพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นลายของผ้าคูบัวนะครับ ของ ในพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอารูปแล้วก็วิดีโอจากกล้องมือถือนะครับ ที่เราถ่ายให้เพื่อนๆชมนะครับ อันนี้เป็นกล้อง GoPro มันเก็บแสงตอนกลางคืนรายละเอียดไม่ค่อยดีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ วัดโขงสุวรรณคีรีกับจิตรกรรมเรืองแสงนะครับ เป็นรูปลายผ้าของคูบัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาไม่ถูกนะครับ ก็พิมพ์ จี พี เอส มาเลยนะครับ ว่าวัดโขงสุวรรณคีรีนะครับ ก็จะห่างจากตัวจังหวัดราชบุรีประมาณ หก กิโลนะครับ ถ้าห่างจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลนะครับ ไม่ไกลมากนะครับเพื่อนๆ แนะนำให้เพื่อนๆถ้ามาก็เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ ก็จะได้เห็นความเรืองแสงของศิลปะที่ตกแต่งไว้หน้าองค์พระใหญ่นะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปถัดไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย